และตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่อีกบูธหนึ่งนะครับของทาง พี เอ นะครับอ่าก็คือตัวนี้จะเป็นบูธของ Pupaplug นะครับนี่อ่าสวัสดีนะคร
คัรับ
บ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะทั้งที่รับชมสดและย้อนหลังนะครับผม
อ่านะ
ของช่อง Channel Captain DIY ด้วยครับ
ครับโอ้โหโปรโมทให้เรียบร้อยเลยสุดยอดนะครับ นี่แอบเห็นนะครับ นี่มีดาราอยู่ในนี้เห็นไหม คนเดียวกันเลยนะครับเนี่ยคนเดียวกันนะ สอบถามแล้วกันครับว่า PUPAPLUG เนี่ยมันคืออะไรครับ แล้วก็เดี๋ยวช่วยอธิบายให้ท่านผู้ชมนิดนึงเพราะว่าบางคนอาจจะยังไม่เข้าใจครับ
อ่าได้ครับ ก่อนอื่นก็ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่บูธของ PUPAPLUG นะครับ PUPAPLUG เป็นเต้ารับสำหรับธุรกิจยานยนต์ไฟฟ้าฮะก็คือปลั๊กสามตานะครับ แต่ว่าถูกออกแบบมาเพื่อให้ใช้สำหรับการชาร์จรถโดยเฉพาะนะครับผม
อืม
เราพบว่าโรงแรมรีสอร์ทคอนโดมิเนียมหลายที่นะครับอยากจะให้บริการนะครับแก่รถไฟฟ้าทั้งหลายที่ขับมาอย่างโรงแรมของเขาที่พักของเขาหรือใช้บริการ service ของเขานะครับ แต่ปรากฏว่าเขาติดปัญหาเรื่องการคิดค่าบริการว่าไม่รู้จะคิดค่าบริการค่าชาร์จจากรถไฟฟ้ายังไงเป็นหน่วยเท่าไหร่ มันจึงเป็นที่มาของอ่าปัวตัว product ตัวนี้ขึ้นมานะครับ เป็นเต้ารับสำหรับชาร์จรถที่มีระบบสำหรับบริหารจัดการนะครับให้แก่เจ้าของพื้นที่ในการบริหารจัดการเครื่องชาร์จได้ โดยการใช้ร่วมกับสายชาร์จหรือ อี วี อ่า portable ที่มากับรถนะครับ รถทุกคันมีสามารถใช้เสียบชาร์จได้หมดนะครับผมนะครับผม
อืม ก็คืออันเนี้ยไม่ใช่เครื่องชาร์จ แต่ว่าเป็นจุดที่รองรับเอ่อตัวปลั๊กฉุกเฉิน
ใช่ ใช
แล้วก็ในขณะเดียวกันนะครับ
่
เรื่องความปลอดภัยแล้วเราก็ยังสามารถให้บริการในเรื่องของการคิดค่าบริการได้ด้วย
ใช่ถูกต้องครับผม
อ่านั่นหมายความว่าถ้าเราใช้ PUPAPLUG เนี่ยทางโรงแรมนั้นก็จะเก็บเงินลูกค้าได้โดยที่ผ่านแอปพลิเคชัน
อ่าผ่านการสแกน คิว อาร์ Code บริเวณหน้าเครื่องใช่เป็นเว็บแอปพลิเคชันครับเว็บแอปพลิเคชันสแกนผ่าน
อ๋อ
คิว อาร์ Code หน้าเครื่องพอสแกนเสร็จปุ๊บ ระบบจะถามเลยว่าต้องการเติมเงินเท่าไหร่นะครับ สามารถจ่ายเงินได้ สาม วิธี ก็คือผ่านบัตรเดบิตเครดิต True Money Wallet แล้วก็ คิว อาร์ Code พร้อมเพย์นะครับ
อ๋อก็คือจ่ายผ่านเอ่อตัว คิว อาร์ Code หรือว่าอะไรก็คือลักษณะเหมือนไปเซเว่นเลย
อ่าถูกต้องเหมือนการซื้อของทั่วไปครับผมใช่
อ่า ไม่ต้องไป มีแบ็กอง back-end อะไรไม่ต้องอันนี้คือจ่ายปุ๊บเข้าเข้า
อ่าไม่ไม่ต้องไม่ต้อง โรงแรมเลย
โรงแรมเลย
ใช่ถูกต้องครับ
อ๋อ อ่าแสดงว่าอันนี้ที่ผมมองก็คือข้อดี ถ้าเขาไปติดตั้งพวก home charger เลยพวกนั้นเนี่ยบางทีเรื่องของระบบไฟของโรงแรมเขาอาจจะไม่ได้เตรียมเผื่อไว้
อ่าถูกต้องครับ
ใช่ไหมมันอาจจะแบบใช้ไฟเต็มที่เต็ม load แล้ว
อ่า
อ่าตัวนี้ก็คือแค่เป็นปลั๊ก
อ่าใช่ครับ
เพื่อมีระบบ safety แล้วก็มีระบบคิดเงินให้ด้วยนะฮะ
ใช่ถูกต้องครับ
อ่าบางทีแบบว่าลูกค้ามาเสียบปลั๊กแล้วเราก็ไม่รู้จะเก็บตังค์เขายังไงไม่กล้าเก็บอะไรเงี้ยก็อันนี้
อ่า
ตัดปัญหาเรื่องนั้นเลย
ใช่ถูกต้องครับ
โอ้แล้วเห็นว่าราคานี่ แบบจับจับต้องง่ายมาก
ใช่ครับ
ราคาเท่าไหร่ครับ
หกพันห้าร้อยบาทครับผม
หกพันห้าร้อย บาทนี่คือรวมระบบคิดเงินด้วย
อ่าใช่ครับ มีระบบคิดเงินด้วยนะครับผมหกพันห้าร้อยบาทนะครับ
อ๋อ โอ
สามารถเป็น
้
partner นำสถานีชาร์จ ร่วมกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้เลย
โอ้โหสุดยอดเลยนะครับ
นะครับผม
ถ้างั้นก็แค่ซื้อตัวนี้ไปติดแล้วก็ลงในเอ่อเว็บไซต์ของทางโรงแรมว่ารองรับการชาร์จแบบเอ่อ
อ่าเนาะ
ตัวฉุกเฉินของรถนะครับลูกค้าก็แค่เตรียมมาแต่ต้องบ่อกนิดนึงว่าต้องเตรียมตัวชาร์จฉุกเฉินมาเนาะ
อ่าถูกต้องใช่ครับ ใช อ่าต้องเตรียมสายชาร์จมาด้วยใช่ครับ
อ่าครับ โอเค ขอบคุณมาก ราคาย่อมเยามากเลยนะครับ
ครับผม
แล้วตอนนี้ถ้าสมมุติว่าผมมีโอกาสได้ไปใช้ PUPAPLUG แล้วที่เซ็นทาราที่เกาะช้าง
ครับ
อันนี้ท่านผู้ชมหลายคนอาจจะไม่รู้ว่ามันมีที่ไหนบ้าง เราสามารถไปดูที่ไหนได้ครับว่า PUPAPLUG เนี่ยมีให้บริการที่ไหนบ้างครับ
อ่าแน่นอนครับ มีทั้งหมด สาม ที่หลักๆนะครับหนึ่งเลยคือที่แอป พี เอ Vota นะครับผม
อ่า
จะมีอ่าเพียงแต่ว่าต้องไปเปิดตัวกรองนะครับ แล้วก็เปิดคำว่า PUPAPLUG ขึ้นมาก็จะขึ้นหมุด PUPAPLUG ใน พี เอ Vota ด้วยนะครับสองก็คือแอป
อ๋อครับ
Plug Share นะครับผมปัจจุบันนี้เรามีแอป
อ่า
Plug Share ก็ขึ้นด้วยนะครับ และสุดท้ายก็คือ สาม ก็คือที่ ไลน์ Official ของ PUPAPLUG at PUPA PLUG นะครับผม
โอเคเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้นะครับ
อ่าได้ครับ พอกดเข้าไปปุ๊บ add เข้าไปเนี่ยที่เมนูจะมีเมนูชื่อว่าค้นหาสถานีชาร์จ ก็สามารถเข้าไปตรวจสอบได้แบบนี้เลยนะครับผมก็จะขึ้นเป็น map ในลักษณะแบบนี้ขึ้นมานะครับผมอ่า
อ๋อ เราก็จะแตะเข้าไปเราก็รู้เลย
ใช่ครับ แต่เข้าไปก็จะรู้เลยว่าอ่าที่ไหนมั่ง
ว่านี่มันคือที่อ๋อ
อ่าห่างกี่กิโลให้บริการกี่บาทสถานะเป็นยังไงนะครับ สามารถตรวจสอบได้ทันทีปัจจุ
โอ้สะดวกสะดวกคือถ้าใครที่ใช้รถยนต์ไฟฟ้าอยู่แล้วเนี่ยใช้เอ่อ พี เอ Volta จะสะดวกเลย
ใช่ครับผมใช่ครับบอกสถานะ
อ่า
real time นะครับว่าเปิดปิดหรือมีการใช้งานอยู่นะครับปัจจุบันมีเรามี partner มากกว่า หนึ่งพัน ราย ติดตั้งใช้งานจริงแล้วกว่า สองร้อย จุดนะครับใน
โอ
ห้าสิบสาม
้
จังหวัดทั่วประเทศไทยครับ
ครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นโรงแรมนี้ไหมครับ
อ่าโรงแรมรีสอร์ทนะครับผมสถานที่ท่องเที่ยว
อ๋อก็คือไปนอนชาร์จ นอนพักค้างคืนเนี่ยเช้ามาก็
อ่าออกเดินทางต่อได้
เกือบเกือบเต็มแล้วถ้าถ้าแบบจะหมดมากๆนะครับ
ใช่
มันก็อาจจะไม่ไม่ถึงขั้นเต็ม แต่ว่าก็มีไฟเดินทางต่อได้สบายๆเลย
ใช่ครับ
อ๋อ โอเค เป็นอีกหนึ่ง solution ที่ดีมากเลยนะครับ ก็วันนี้ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่ให้ข้อมูลกับเรานะครับ
ครับ
ครับ สวัสดีคร
ครับขอบคุณช่องั Captain DIY ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่อง
บ ครับ
Captain DIY ด้วยนะครับ
โอ้โห ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ